คุยกับลูกในจิตถึงเรื่องพ่อเขาด้วย ถึงอดีตสามีค่ะ พูดลูกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญออกแต่เช้าเลยค่ะกำลังจะไปเยี่ยม ลูกสาวค่ะ วันนี้แดดดีมาก แดดดีแต่อากาศหนาวนะคะเพื่อนๆบรรยากาศหนาว แล้วใบไม้ก็กำลังจะเปลี่ยนสีค่ะ มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะตอนนี้ หน้าหนาวก็ ขยับเข้ามาทุกทีทุกทีเลยค่ะ เวลาใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแม่เพ็ญมานอร์เวย์ใหม่ๆปีแรกๆ แม่เพ็ญไม่ชอบเลยใบไม้เปลี่ยนสีเพราะว่า จากสีเขียว ก็เป็นสีแดงสีเหลือง ใบก็แห้งร่วงจากต้นไม้ มีความรู้สึกว่าเศร้าค่ะ มาช่วงฤดูใบไม้ร่วงทีไรแม่เพ็ญเศร้าทุกทีเลย คือเหมือนกับ เหงาหงอย แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นแล้วค่ะกว่าจะ ปรับตัวเองได้ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็อยากจะไปตามป่าตามเขาจังเลยไปถ่ายใบไม้เปลี่ยนสีเพราะว่ามันจะสวย ถ่ายจากนี่ก็ได้ค่ะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะข้างหน้าเพื่อนๆสวยมากเลย ดูที่กระจกรถ ผ่านกระจกรถไปก็ สวยค่ะแต่ว่ามันไว แม่เพ็ญกำลังขับรถอยู่ก็เลยไม่อยากจะหันกล้องค่ะ เอาไว้ถ่ายตอนหิมะเนาะหิมะสวย ชอบมากเลยเวลาขับรถมาอย่างเงี้ยหิมะมันจะ เอ็นเข้าหากันค่ะถนนสองข้างมันจะเอ็นเข้าหากัน <laughs> บรรยากาศดีเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกด้วยกันค่ะเพื่อนๆอาการเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมา ดูกันค่ะ ออกมาแต่เช้าต่อไปนี้ บอกพนักงานเอาไว้แล้วว่าแม่เพ็ญจะออกแต่เช้าทุกวันมาเยี่ยมลูก แต่ บางครั้งเขานอนเขาก็ยังไม่ตื่นค่ะ เมื่อคราวที่แล้วแม่เพ็ญไปเขาก็ยังไม่ แต่งเนื้อแต่งตัวเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเพื่อนๆนี่ค่ะให้ชม โอ้ใบไม้สวยมากเลยค่ะ ชมข้างถนนกับแม่เพ็ญไปด้วยค่ะ ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่สวยมาก สวยทั้งหน้าร้อน สวยทั้งหน้าหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง สวยตลอดเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันหนาวค่ะเพื่อนๆ อากาศมันหนาวหน่อย สวยทุกฤดูกาล โห บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ชมทิวทัศน์ไปด้วยค่ะเพื่อนๆ คุยกับแม่เพ็ญไปด้วยก็ได้ค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็ เอาสมาธิมาขับรถค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนี้ไม่ค่อยได้ขับรถเอง เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหน มาหาลูกก็ส่วนมากก็จะ นั่งรถเมล์ส่วนน้อยที่จะขับรถ เพราะว่าเวลา แม่เพ็ญไปหาลูก แม่เพ็ญก็ไปที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาล เดินไปค่ะ ก็เลยไม่ได้ขับรถ นานๆขับรถทีก็ต้องเอาสมาธิมาขับรถก่อนค่ะ ชมวิวไปด้วยกันกับแม่เพ็ญค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเยี่ยมลูกสาวกับแม่เพ็ญค่ะ ไปค่ะ จ๊ะเอ๋ ตื่นแล้วเหรอลูก ลืมตา รู้ว่าแม่จะมาใช่ไหม แม่บอกเมื่อวาน เดี๋ยวแม่ถอดเสื้อแป๊บนึงนะ แม่ขอสักนิดนึง <laughs> ดีใจใช่ไหมแม่เอาเตียงลงกันนะ อย่า ดีใจเห็นแม่ ตื่นแต่เช้าเลย เขาบอกว่าหนูร้องไห้ พนักงานบอกว่าหนูร้องไห้ เจ็บตรงไหนเหรอลูก ไม่อยากรู้จังเลย โอ้ยไม่อยากรู้จังเลย เออ โอ้ย เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหน อ๋อ กินยาแล้ว เขาให้ยาหนูแล้ว ใช่ไหม โอ้เหรอ มันช่วยได้ไหม ยาช่วยได้ไหม <laughs> เห็นแม่แล้วดีใจค่ะ เห็นแม่แล้วดีใจ โอ้ จะคุยอะไรกับแม่ จะคุยอะไรกับแม่ แม่โทรมาเมื่อวาน เออหันแก้มให้แม่ โอ้ หันแก้มให้แม่จูบจุ๊บหนึ่ง แล้วก็ข้างนี้ <laughs> ดีใจเห็นหน้าแม่หน่อย ดีใจเห็นหน้าแม่หายวันหายคืนนะคะคนเก่งนะ นะหายวันหายคืนนะนะคะคนเก่งนะ <laughs> แม่โทรมาหาเมื่อวานแม่ไม่ได้มา แต่แม่ไม่ได้คุยกับหนูหรอก ว่าแม่ต้องทำงานแม่ต้องทำงานนิดหน่อย แต่หนูรู้ว่าแม่จะมาวันนี้ อีรู้ <laughs> บอกให้พนักงานบอกเขา โอ้ ยาม ช่างคุยจังเลย ช่างคุยจังเลยลูกสาวแม่จ้า ช่างคุยจังเลยวันนี้ <laughs> คุยกับแม่ ใช่ไหม คุยกับแม่ กินอาหารหรือยังอะยังเนาะแต่เช้าอยู่เนาะ แต่เช้าอยู่ เขายังไม่ให้อาหารหนูเลย เดี๋ยวแม่จะนั่งกับหนูพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งสวดมนต์ด้วยกันนะ แม่ยังไม่ได้สวดมนต์เลย วันนี้แม่ยังไม่ได้สวดมนต์เลย เดี๋ยวเราสวดมนต์ด้วยกันนะ นะ โอ้ โอเคไหม แม่พูดเสียงดังไปไหม โอ้อยากให้แม่พูดเบาๆ อยากให้แม่พูดเบาๆใช่ไหมจ้า โอ้ชอบให้แม่พูดเบาๆ แม่ไม่พูดเสียงดัง แม่ร้องเพลงให้เพลงหนึ่งเอาไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน เอาไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน <laughs> ชอบ ชอบจังเลยชอบเสียงแม่ ชอบเสียงแม่ร้องเพลง เดี๋ยวแม่เป็นจะ ปิดกล้องนะคะเพื่อนๆปิดกล้องเดี๋ยวจะได้สวดมนต์กับลูกสาวค่ะเดี๋ยวคุยกันนะคะ คุยกันกับลูกสาวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะสวดมนต์ด้วยกัน เดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปิดกล้องสักนิดนึงเอาเวลาส่วนตัวนิดนึงนั่งกับลูก ก็สวดมนต์ด้วยกันเขาพยักหน้า จ้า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  จ้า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  จ้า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  จ้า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 เอีย เอีย เห็นไหมปิดกล้องแป๊บนึงนะคะ จ้าโอ้ ให้ปิดกล้องค่ะเพื่อนๆ คุยกันค่ะ ลูกทุรนทุรายมากเลยค่ะเมื่อกี้ ลูกทุรนทุรายมากเลยค่ะ ด้วยความเจ็บปวดร้องไห้น้ำตาไหลแล้วทุรนทุราย แล้วเขาให้ยาแก้ปวดไปแล้วก็มาให้อีกค่ะ แล้วก็ แรงกว่าตอนแรก แล้วก็บอกว่าให้ยานี้แล้วก็จะหลับ มันเป็นถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ก็บอกว่าประมาณ10 นาที เขาทุรนทุรายมากเลยเพื่อนๆตอนนี้ก็ให้ยาแล้วเขาคงจะ เริ่ม โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆเขาต้องการความเงียบค่ะ กำลังเดินออกมาจากห้องลูกสาวค่ะ คือวันนี้คุยกับลูกไม่ได้มากเพราะเขาปวดมากเดี๋ยวไปนั่งในรถแล้วเดี๋ยวก็คุยกัน เขาอาการไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ โอ้ยแดดดีจังเลย มาลูกสาวแล้วความจริงไม่อยากจะกลับ บ้านเพราะว่า ได้นั่งให้พลัง ให้บุญให้พลังสวดมนต์ให้เขาอธิษฐานจิต ให้เขาค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ได้มาอยู่นานอยู่ค่ะ ได้มาอยู่กับลูกนานอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตอนแม่เพ็ญเดินเข้าไปนั้นเขานอนลืมตาเบาๆคือลืมตานิดเดียวแล้วพนักงานก็ตามมาเขาบอกว่า เมื่อเช้านี้เขาปวด แล้วเขาก็ให้ยาไปตอนที่แม่เพ็ญเข้าไปนั้นเขาเพิ่งจะให้ยาเสร็จ ทีนี้ลูกสาวก็เริ่มอาการดียิ้มแย้มแจ่มใสมองเห็นหน้าแม่ ยิ้มค่ะ ยิ้มแล้วก็พูดคุยด้วยโอ้ยถูกอกถูกใจ แม่ก็ดีใจใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งจะทุเรา หลังจากที่พนักงานให้ยา ก็คุยกันอยู่พักหนึ่ง คุยกับลูกสาวนะคะ เขาก็พูดภาษาเขา เออ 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 แล้วก็พูดตามภาษาแม่ลูก ที่ไม่มีภาษา มีแต่ความรู้สึก แล้วก็น้ำเสียง แล้วพักหนึ่งเขาก็เริ่มร้องไห้ค่ะเพื่อนๆ ร้องไห้น้ำตาไหลทุรนทุราย แล้วพนักงานได้ยินเสียงลูก ก็วิ่งเข้ามาค่ะ เข้ามาดูก่อน แม่เพ็ญบอกว่าเขาร้องไห้ เขาทุรนทุรายมาก พนักงานก็เห็นว่าเขาทุรนทุรายตาเหลือกน้ำตาไหล แล้วไม่หยุดด้วย คือเขาเจ็บค่ะเพื่อนๆ เขามีอาการที่เจ็บปวดมาก ดูแล้วทรมานมากเลยค่ะ พนักงานก็เลยวิ่งไปเอายาค่ะเพื่อนๆ พนักงานวิ่งไปเอายาแล้วก็เข้ามาฉีดใส่ท้องเขา แม่เพ็ญก็เลยถามว่า ยาอะไร เขาก็บอกชื่อยา ตอนแรกแม่เพ็ญคิดว่ามอร์ฟิน แต่เป็นยาชนิดอื่นที่แรง พนักงานบอกว่า เมื่อเขาได้ยานี้เขามักจะหลับ แม่เพ็ญถามว่ากี่นาที ประมาณ 10 นาที ยาก็จะออกฤทธิ์ แล้วเขาก็จะหลับ แต่เขาไม่หลับค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็นั่งอยู่กับลูกนิ่งๆ คือไม่อยากรบกวน ไม่พูดกับเขา นั่งนิ่งๆ จับเขาเบาๆ ค่ะ แล้วก็อธิษฐานจิตสวดมนต์ในใจ คุยกับเขาในใจ แล้วเขาก็เคลิ้มเหมือนจะหลับก็ไม่หลับ เคลิ้มจะหลับ เขาก็ตื่น คือสะดุ้งตื่นทุกครั้ง เคลิ้มทีไรสะดุ้งตื่นทุกที เขาเจ็บปวดมาก แม่เพ็ญก็นั่งสวดมนต์ให้เขานาน อธิษฐานจิตให้นาน เรียกหาแม่ เรียกหาพี่สาวที่ตายไปแล้วนะคะ เรียกให้เข้ามาช่วย ก็ไม่รู้จะเรียกให้ใครมาช่วย คนเราเมื่อเจอสถานการณ์ที่จนปัญญานะคะ ก็เรียกไปทั่ว คิดไปทั่ว พูดกับลูกเหมือนกันว่า ไม่รู้จะให้แม่ช่วยได้ยังไง แม่ก็ช่วยได้แค่นี้ พูดกับลูกไปด้วย นึกถึงพี่สาวและแม่ตัวเองไปด้วย เขาก็คงจะคิดเหมือนแม่เพ็ญว่าจะให้เขาช่วยได้ยังไง เขาก็ช่วยได้แค่ช่วยได้ พอกับแม่เพ็ญนะคะ หมอแท้ๆ ก็ยังช่วยไม่ได้เลย ถึงกับอธิษฐานจิต คุยกับลูกในจิตนะคะ ถ้าหนูจะไปก็ไปซะไม่เป็นไร รักแค่ไหนแม่ก็ปล่อย ดีกว่าจะเห็นลูกเจ็บปวดอยู่ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าแม่มีลูกอยู่ที่บ้านแล้วอาการเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แม่ตายทั้งเป็นยิ่งกว่านี้ นี่ขนาดลูกไม่ได้อยู่ด้วยทุกวัน เพียงแต่มาหาเขาทุกวันหรือเกือบทุกวันหรือบ่อยเท่าที่จะบ่อยได้ ไม่เห็นเขาเจ็บปวด แม่ก็ยังเจ็บปวดขนาดนี้ คุยกับลูกในจิตถึงเรื่องพ่อเขาด้วย ถึงอดีตสามีค่ะ พูดลูกว่าแม่ก็รักพ่อหนูอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็นึกถึงสถานการณ์ว่าทำไมถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็คุยกับลูกทางจิตค่ะ แม่เป็นคิดว่าลูกเข้าใจ แต่ถ้าแม่เป็นไม่ออกมาจากอดีตสามี ชีวิตแม่เป็นก็คงไม่ดีขึ้น ส่วนหนึ่ง เพราะว่าหลายๆอย่างชีวิตของแม่เป็นดีขึ้นหลายอย่างนะคะ แต่แม่เป็นสงสารอดีตสามี ถึงเขาจะร้ายกับเราแค่ไหนแม่เป็นก็ไม่ลืมเขาหรอกค่ะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันนั้นเรามีความสุข เขาเพิ่งจะมาเป็นตอนที่แม่เป็นออกมานี่เอง แม่เป็นให้อภัยเขาเสมอ แม่เป็นก็เข้าใจแก พูดกับลูกสาวคนเล็กเหมือนกันค่ะว่าแม่นะไม่ทิ้งพ่อนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พ่อเขาไม่ยอมรับค่ะ จะรับได้ก็เมื่อแม่เป็นย้ายไปอยู่กับเขา แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆ ถึงเขาทำใจไม่ได้ แต่เขาก็ไม่น่าจะมาร้ายกับแม่เพ็ญโอเคค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็ออกมาปลดปล่อยนิดนึงค่ะ สงสารลูกสาว เมื่อสงสารลูกสาวก็นึกถึงอดีตสามี นึกถึงลูกสาวคนเล็ก นึกถึงแม่ตัวเอง นึกถึงพี่สาวตัวเองที่ไปแล้ว คือมันคิดสารพัดค่ะเพื่อนๆ ถึงพ่อจะไปก่อนแม่ ก่อนพี่สาว แต่พ่อก็ยังไม่ไปไหน แต่ไม่ค่อยได้ฝันเห็นพ่อ เมื่อ2 วันมานี้แม่เพ็ญได้ฝันถึงแม่ตัวเองและพี่สาวตัวเอง คงจะได้ยินเสียงแม่เพ็ญเรียกแกให้แกมาช่วย ในสถานการณ์ของลูกสาว ไม่รู้จะช่วยลูกได้ไงคะเพื่อนๆช่วยแค่นี้ เท่าที่ช่วยได้ แม่เพ็ญก็ไม่ได้ไปวัดทุกวัน แล้วก็ไม่ได้สวดมนต์ทุกวันเหมือนเมื่อก่อน สวดมนต์ทุกวันนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ไม่เหมือนเมื่อก่อน สวดได้เท่าที่สวด ขอบคุณพรดีๆสำหรับเพื่อนๆทุกคน แล้วขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ติดตามและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดี ขอบคุณทุกกำลังใจ โชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ